ไหนล่ะครับป้ามีอะไรจะอวดผม ผมต้องรีบไปผัดข้าวให้ลูกค้าแล้วนะเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนสิเฮียรอแป๊บนึง ว้าว ลูกแม่สอบติดมหาลัยแล้ว เอ้ยดีใจจังเลยลูก
ใช่ค่ะแม่ หนูสอบติดมหาลัยที่หนูอยากเรียนแล้วนะ
อุ้ยลูกแม่เก่งที่สุดเลย
ก็หนูลูกแม่ก็ต้องเก่งเหมือนแม่สิ
ไม่หรอก หนูเก่งกว่าแม่ตั้งเยอะ หนูไม่เหมือนแม่
เออแม่คะ งั้นแม่ช่วยซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ พอดีว่า โอ๊ยเครื่องเนี้ย มันเก่ามากเลยอ่ะ
ได้สิแล้วไอ้โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยมันราคาเท่าไหร่จ๊ะ
25,000 บาทเองแม่
ฮะ 25,000ไอ้โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยนะ
เอาก็มันเป็นรุ่นใหม่ไงแม่ เล่นโซเชียลได้เยอะเลยนะ อีกอย่างอ่ะหนูจะได้ไม่ต้องไปอายเพื่อนที่มหาลัยด้วยอ่ะ
เออนี่น้องพี่ว่า มันแพงไปไหมครับแม่ของน้องเนี่ยทำงานกวาดถนนเดือนเดือนหนึ่งยังหาได้ไม่ถึง15,000เลยนะครับ
อะไรอ่ะเฮีย ก็แค่25,000 บาทเอง มันจะหายากเย็นอะไรนักหนา แม่ก็พอมีเงินเก็บอยู่ไม่ใช่หรอ
ทำไมพูดกับแม่แบบนั้นล่ะครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเฮีย ลูกสาวของฉันอยากได้อะเดี๋ยวฉันซื้อให้เอง เดี๋ยวเก็บนิด ขยันอีกหน่อยก็ได้แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะลูก
ขอบคุณนะแม่
<coughs> งั้น เอางี้ไหมล่ะครับน้องบอกว่าหาเงินเนี่ยไม่ยากใช่ไหม งั้นระหว่างที่ปิดเทอมเนี่ย มาทำงานที่ร้านเฮียไหมเฮียขาดคนอยู่พอดีเลย เดี๋ยวเฮียให้เลยเดือนละ15,000น้องจะได้รีบเก็บเงินแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ได้เร็วขึ้นด้วยไงเอาไหม
จริงเหรอเฮีย ทำงานง่ายๆแค่นี้ เฮียให้ตั้ง15,000เลยเหรอคะ
ครับ พร้อมเริ่มงานวันนี้เลยไหมล่ะ
พร้อมวันนี้เลยค่ะเฮีย พร้อมค่ะ
ไปเข้าร้าน
ไปก่อนนะแม่
ครับได้ครับ อ๋อเดี๋ยวจะเข้ามารับใช่ไหมครับ <laughs> ได้เลยครับ เออนี่ปาล์ม ในครัวมีถังแก๊สที่หมดแล้วอ่ะถังเปล่าไม่หนักหรอกช่วยยกมาไว้หน้าร้านทีเดี๋ยวมีคนมารับ
ได้ค่ะ
นี่ปาล์ม จานเนี่ยเธอเป็นคนล้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันใช้ได้ที่ไหนล่ะเนี่ยฮะคราบสกปรกล้างออกไม่หมดเลยแบบนี้ใช้ไม่ได้เอาไปล้างใหม่เลยนะ
อ๋อ ได้ค่ะเฮีย
อ๋อแล้วรอบนี้ล้างให้สะอาดด้วยจานจะไม่พอใช้แล้วเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ล้างดีๆเลยล่ะ
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยน้อง มานี่หน่อย
รับอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้พี่ย้ำกับน้องไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าพี่ไม่เอาผักไม่เอาผักอ่ะทำไมมันถึงยังมีผักมาอีกอ่ะ
ขอโทษค่ะครั้งหน้าหนูจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะพี่
ครั้งหน้าจะระวังนั่นเหรอ เมื่อวานน้องก็พูดแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ก็เพราะว่าเมื่อวานน้องพูดแบบนี้แล้วน้องก็ยังทำอยู่นี่ไงพี่ก็เลยต้องย้ำไง พี่ย้ำไปแล้วไงว่าไม่เอาผักอ่ะ น้องช่วยใส่ใจรายละเอียดของลูกค้าหน่อยได้ไหมฮะ
ขอโทษจริงๆค่ะพี่
ขอโทษด้วยนะครับ รีบไปเปลี่ยนจานใหม่มาให้ลูกค้าสิเร็ว
เออเออค่ะงั้นเดี๋ยวหนูเอาไปเปลี่ยนให้นะคะ
ไม่ต้องละ ช่างมันเปลี่ยนอีกก็ต้องรออีกหิวก็หิว ฉันไซส์ออกเอง
ขอโทษอีกครั้งนะคะ
เฮียคิดตังค์ เท่าเดิมนะ ว่าแต่เฮีย จ้างน้องมันมาเท่าไหร่เนี่ย ทำงานก็ไม่เป็น อะไรก็ไม่รู้ผมสั่งแล้วอะไรไม่เอาผักยังได้ผักเลยเฮียก็รู้ผมไม่กินผักนี่ โห ทำงานแบบนี้ไม่น่าคุ้มค่าจ้างนะเฮีย ผมว่าเฮียเปลี่ยนคนเถอะ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปนะเฮียได้เสียลูกค้าประจำแน่ผมคนหนึ่งนี่แหละจะไม่ทนอ่ะ
ครับ
ไปนะเฮีย
เอา มายืนจ้องอะไรอยู่เนี่ย
ก็ หนูเพิ่งทำงานได้ไม่กี่วันน่ะ ไม่ได้ตากแดดหรือว่าใช้แรงเยอะอะไร ยังเหนื่อยขนาดนี้ แต่แม่ของหนูตากแดดทั้งวี่ทั้งวันไม่ได้พักอ่ะ แม่จะเหนื่อยแค่ไหนกันนะคะ
อ่ะค่าแรงวันนี้
ขอบคุณนะคะเฮีย แต่ว่า หนูคงรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ หนูทำงานยังไม่คุ้มค่าแรงเลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่ไม่กี่วันที่ผ่านมาที่หนูได้เริ่มมาทำงานกับเฮียเนี่ย มันทำให้หนูได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ หนูขอบคุณเฮียมากนะสำหรับประสบการณ์นะคะ
ไม่เอานะ
เฮีย ที่แท้ที่เฮียจ้างน้องเขาเนี่ย ก็เพื่อที่จะสอนน้องเขาเหรอเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โหเข้าใจผิดไปหมดเลย แต่ พอก่อนนะเฮียจะเล่าใครมาสอนอ่ะบอกผมก่อนด้วยไม่งั้นผมได้เปลี่ยนร้านไปกินแน่เจ๊โอเจ๊ไฝเปิดเต็มเลยตอนนี้
ครับรู้แล้วครับ
หน้าผมจะเป็นผักแล้วไม่กินผักไม่กินผักให้ผมกินผักอยู่นั่นแหละก็บอกว่าไม่กินไม่กินผักไม่กินผักจะให้กินผักจะให้กินไปถึงไหนเนี่ยก็ไม่รู้
แม่ หนูไม่เอาแล้วนะโทรศัพท์เครื่องใหม่นั่นน่ะ
อ้าวทำไมอะลูก เพิ่งทำงานไม่กี่วันเอง ยอมแพ้แล้วเหรอ
หนูยอมแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่จะทำงานเพิ่ม แล้วก็เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ให้หนูเอง หนูอ่ะจะได้ไม่อายเพื่อนที่มหาลัย
เรื่องนั้นน่ะหนูไม่อายหรอกแม่ แต่หนูจะอายมากกว่าถ้ายังอยากได้ของแพงๆเพื่อเอาไปอวดคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็ ยังหาเงินไม่เป็นเลยด้วยซ้ำอ่ะ แถมยังต้องมาลำบากแม่อีก แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ก่อนที่จะเปิดเทอมไปเรียนเนี่ยหนูจะช่วยแม่ทำงานหาเงินทุกวันเลยนะ แม่ไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวแล้ว ช่วยนะคะ ตรงไหนบ้างอะ ไป แม่กินน้ำก่อนนะ